สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะแม่อ้อยขอรวบรวมผลงานล่าสุดของนักแสดงชายช่องเจ็ดมาอัปเดตให้ฟังกันนะคะว่าใครมีผลงานอะไรกันบ้างค่ะเดี๋ยวเรามารับชมกันค่ะ เริ่มจากพระเอกคนแรกของเราก่อนแล้วกันค่ะเวียร์ ศุกลวัฒน์ค่ะณตอนนี้นะคะยังไม่มีการอัปเดตเข้ามาค่ะยังไงก็รอฟังประกาศอีกทีแล้วกันค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะไมค์ภัทรเดชค่ะก็มีละครอยู่ระหว่างการถ่ายทำสองเรื่องนะคะก็คือเพตรานฤมิตคู่กับมุกดานรินทร์รักและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เปิดโผไปไม่นานมานี้ก็คือละครเรื่องในรอยทรายค่ะประกบคู่กับทิสาวริธิสาและสกายมาเรียค่ะ คนต่อไปค่ะมิกค์ทองระย้าค่ะณปัจจุบันนะคะก็มีละครที่เพิ่งเปิดโผไปเมื่อไม่นานมานี้อยู่หนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องแม่โขงค่ะมาประกบคู่กับเปรี้ยวทัศนียาค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะอ๋อมอรรคพันธ์ค่ะตอนนี้มีละครอยู่สองเรื่องโดยเรื่องแรกก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามค่ะประกบคู่กับแพรวเชอมาวีซึ่งก็ใกล้จะลงจอให้เราได้ชมกันทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์โดยเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือละครเรื่องรอยรักรอยบาปค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะธันวาสุริยจักรค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะก็คือละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาค่ะซึ่งก็กำลังถ่ายทำอยู่ในขณะนี้นะคะมาประกบคู่กับพิงพลอยประภาวดีค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะเข้มหัสวีร์ค่ะ ตอนนี้มีผลงานอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องแรกชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะซึ่งก็กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้นะคะทุกคืนวันพุธพฤหัสเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะและอีกเรื่องหนึ่งที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องลมพัดผ่านดาวค่ะเรียกได้ว่าเป็นการประกบคู่กันกับนางเอกซุปตาอั้มพัชราภาเลยค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะเอสกันตพงศ์ค่ะมีละครสองเรื่องนะคะสำหรับเรื่องแรกก็คือเพลิงไพรค่ะประกบคู่กับปูเป้เกษรินค่ะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดโผไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือละครเรื่องคุณแม่แก้ขัดค่ะประกบคู่กับสกายมาเรียค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะบูมกิตก้องค่ะณตอนนี้นะคะมีละครสองเรื่องนะคะก็คือเรื่องแรกเนี่ยเคหาสน์นางคอยคู่กับพิงพลอยประภาวดีค่ะซึ่งก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำอยู่นะคะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นละครแนวแอคชั่นเรื่องกล้าผาเหล็กค่ะประกบคู่กับฮาน่าลีวิสค่ะ คนต่อไปค่ะอ๊อฟชนะพลค่ะมีละครหนึ่งเรื่องนะคะก็คือละครเรื่องรักซ่อนรถประกบคู่กับนางเอกน้องใหม่มินชิเศรษฐนันท์ค่ะ คนต่อไปค่ะบิ๊กเอ็มกฤตฤทธิ์ค่ะณตอนนี้ยังไม่มีประกาศนะคะยังไงก็รอประกาศอย่างเป็นทางการอีกทีแล้วกันค่ะ ต่อไปนะคะหลุยส์เฮสค่ะมีละครสองเรื่องนะคะซึ่งก็เป็นละครบู๊ทั้งสองเรื่องเลยค่ะเริ่มจากเรื่องแรกค่ะขวางทางปืนค่ะซึ่งก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดโผไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือละครเรื่องแม่โขงค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะยูโรยศวรรธน์ค่ะ ซึ่งก็มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกค่ะฮักหลายมาเลดี้ค่ะ ประกบคู่กับพระพายลมิดาค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเปิดโผล่ล่าสุดก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างคู่กับมุกดานรินทร์รักค่ะ คนต่อไปค่ะโดนัท ภัทรพลค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะ อุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ ซึ่งศุกร์นี้ก็เสนอเป็นตอนจบแล้วนะคะ และเรื่องที่สองค่ะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องฤทัยบดีค่ะ
พระเอกคนต่อไปค่ะแบงค์อาทิตย์ค่ะณตอนนี้นะคะก็มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะเริ่มจากเรื่องแรกเนี่ยป้อมปางบันค่ะซึ่งก็กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะและอีกเรื่องหนึ่งก็คือละครเรื่องรักในรอยลวงค่ะ คนต่อไปค่ะบิววรพลค่ะมีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะจินจินนะค่ะมีละครสองเรื่องนะคะแล้วก็มีภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องค่ะสำหรับละครเรื่องแรกก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะซึ่งก็ปิดกล้องมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะรอการออกอากาศอยู่ค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่เพิ่งเปิดโผเป็นล่าสุดก็คือละครเรื่องทุกอนูฤทัยประกบคู่กับฮาน่าลิวิสส่วนภาพยนตร์ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือเรื่องรักได้แรงอกค่ะเป็นภาพยนตร์แนวภาคใต้นะคะประกบคู่กับนักร้องชื่อดังของภาคใต้เปากิ่งการค่ะ คนต่อไปค่ะแชปวรากรค่ะมีละครหนึ่งเรื่องนะคะก็คือละครก่อนข่าวเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันประกบคู่กับมิ้นท์พรทิวาค่ะ โอ๊ตชาคริตค่ะตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะเริ่มจากเรื่องแรกก็คือละครเรื่องสัจจะในชุมโจรหรือเสือสั่งฟ้าสามค่ะซึ่งจะเริ่มออกอากาศตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ยี่สิบเก้าตุลาคมนี้ทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะเรื่องที่สองค่ะกับการขึ้นแท่นเป็นพระเอกหลังข่าวเรื่องแรกแคนสองแผ่นดินค่ะและอีกเรื่องนะคะที่เพิ่งเปิดโผเป็นล่าสุดเมื่อไม่นานมานี้นั่นก็คือละครเรื่องคุณแม่แก้ขัดค่ะ คนต่อไปค่ะโอราธีค่ะมีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะเริ่มจากเรื่องแรกก็คือละครเรื่องเคหาสน์นางคอยค่ะและอีกเรื่องหนึ่งนะคะเป็นพระเอกละครเย็นก่อนข่าวเรื่องรักแท้แซ่บหลายประกบคู่กับเกรซพัสสิตาค่ะ พระเอกคนต่อไปค่ะโหนธนากรค่ะมีละครด้วยกันสองเรื่องนะคะเริ่มจากเรื่องแรกชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทุกคืนวันพุธพฤหัสค่ะเวลาสองทุ่มครึ่งและอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็เป็นพระเอกละครเย็นก่อนข่าวนะคะเรื่องแม่ปูเปรี้ยวประกบคู่กับนักแสดงสาวดาวรุ่งสมัยศศินาค่ะซึ่งละครเรื่องนี้ก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำอยู่ค่ะ
พระเอกคนต่อไปค่ะเบนสันติราชค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่ด้วยกันสี่เรื่องค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทุกเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ เรื่องที่สองค่ะ ขวางทางปืนค่ะ เรื่องที่สามหงส์ในกรงกาคู่กับพีพีพัชยาค่ะ และเรื่องที่สี่ที่เปิดโผล่ล่าสุดก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะ คนต่อไปค่ะบอสชนะกันค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องค่ะ โดยเรื่องแรกก็คือละครเรื่องเพลิงไพรค่ะ เรื่องที่สองแผนลวงบ่วงมารยา และเรื่องที่สามนะคะ ที่เปิดผลล่าสุดไปก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะเมฆจุติค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องสาวใช้เดลิเวอรี่ประกบคู่กับแพรวชื่อมาวีค่ะ
ต่อไปค่ะ บอมพงศกรค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ ที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำทั้งสองเรื่องเลยค่ะ นั่นก็คือละครเรื่องเพตรานฤมิตและเรื่องรักในรอยลวงค่ะ ซึ่งก็เป็นละครที่เพิ่งเปิดเผยไปเมื่อไม่นานมานี้นั่นเองค่ะ คนต่อไปค่ะ ภูมิเกียรติภูมิค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ มีละครด้วยกันสี่เรื่องค่ะ เริ่มจากเรื่องแรก สัจจะในชุมโจร หรือเสือสั่งฟ้าสามค่ะ ซึ่งก็ใกล้จะลงจอให้เราได้ชมกันแล้ว โดยจะออกอากาศให้ชมกันทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ โดยเริ่มตอนแรกคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนี้ค่ะเรื่องที่สองค่ะ เป็นละครที่ปิดกล้องไปสักพักแล้วนะคะ รอการออกอากาศอยู่ ก็คือละครเรื่องสาวสองวิญญาณค่ะ เรื่องที่สามค่ะ ก็คือเรื่องมนตราตะเกียงแก้วค่ะ และเรื่องที่สี่นะคะ ก็คือละครเรื่องรอยรักรอยบาป คนต่อไปค่ะ บิวณัฐพลค่ะ มีละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องก็คือฤทัยบดีค่ะ ต่อไปค่ะ ฤทธิ์วิชยาพงศ์ค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ เรื่องแคนสองแผ่นดินค่ะ แล้วก็คุณแม่แก้ขัดค่ะ ต่อไปค่ะ ฟีฟ่าเปรมานันท์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเป็นพระเอกละครเย็นก่อนข่าวเรื่องมาเฟียลำซิ่ง คู่กับชิงชิงคริษฐาค่ะ ต่อไปค่ะ ฟิล์มกัญญกฤษค่ะ ณ ปัจจุบันนะคะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่อง ก็คือละครเรื่องป้อมปางบันค่ะ ซึ่งก็กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ทุกคืนวันจันทร์อังคาร เวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ก็คือเรื่องทุกอนูฤทัยค่ะ คนต่อไปค่ะ บิ๊กณัฐชัยค่ะ ก็มีละครหนึ่งเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือละครเรื่องสร้อยนาคีค่ะ ซึ่งก็อยู่ระหว่างการถ่ายทำค่ะ คนต่อไปค่ะ ไต้ฝุ่นตากเพชรค่ะ มีละครที่กำลังออกอากาศอยู่หนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องป้อมปางบันค่ะ อันอัครพัฒน์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ เรื่องแรกค่ะ อุ้มรักปาฏิหาริย์นะคะ ในบทของโชติที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ ทุกคืนวันศุกร์เสาร์และอาทิตย์ค่ะ โดยศุกร์นี้เสนอเป็นตอนจบค่ะ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ที่เพิ่งเปิดผลล่าสุดก็คือละครเรื่องรักซ่อนรถค่ะ
ไตรจักรพัฒน์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องมนตราตะเกียงแก้วค่ะ คนต่อไปค่ะ ริวภัทรพงศ์ค่ะ ซึ่งก็มีละครอยู่ด้วยกันสี่เรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ ละครเรื่องอุ้มรักปาฏิหาริย์ค่ะ ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ ซึ่งจะจบในคืนวันศุกร์นี้แล้วนะคะ เรื่องที่สองค่ะสร้อยนาคีค่ะ เรื่องที่สามคุณแม่แก้ขัด และเรื่องที่สี่ที่เปิดโผล่ล่าสุดไปก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะ
แทนแทนตะวันค่ะ มีละครด้วยกันหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องฮักหลาย My Lady ค่ะ คนต่อไปค่ะโทษลวิสชาค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะสำหรับเรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ เรื่องที่สองสาวใช้เดลิเวอรี่และเรื่องที่สามก็คือเรื่องในรอยทรายค่ะ คนต่อไปค่ะต้องสมิทธพงศ์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกเนี่ยสาวใช้เดลิเวอรี่ค่ะ เรื่องที่สองฮักหลาย My Lady ค่ะ ต่อไปค่ะบริสุกฤตค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือเรื่องแรกพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ ซึ่งก็กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ และอีกเรื่องหนึ่งนะคะก็คือมาเฟียลำซิ่งค่ะ คนต่อไปค่ะไบรท์ณัฐพัฒน์ค่ะ
มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องค่ะ
เรื่องแรกพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ เรื่องที่สองเรื่องเพตรานฤมิต
เรื่องที่สามนะคะที่เปิดผลล่าสุดไปก็คือละครเรื่องไฟน้ำค้างค่ะ
คนต่อไปค่ะโต๊ดอัครรัตน์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ ก็คือเรื่องมนตราตะเกียงแก้ว และเรื่องที่สองเพตรานฤมิตค่ะ ซึ่งก็กำลังถ่ายทำอยู่ด้วยค่ะ ต่อไปค่ะคริสอาคริสค่ะ หนุ่มน้อยหน้าใสคนนี้นะคะ เจ้าของตำแหน่ง Smart Boy สองพันยี่สิบ ณ ตอนนี้มีละครที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องแผนลวงบ่วงมารยาค่ะ คนต่อไปค่ะวินวาทิตค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเพตรานฤมิตค่ะ ต่อไปค่ะเติร์กณชนนท์ค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือดั่งฟ้าสิ้นตะวันค่ะ ต่อไปเรามาดูนักแสดงชายที่ส่วนใหญ่มักจะเล่นบทร้ายๆกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนแรกก่อนแล้วกันค่ะ พลพูนพัฒน์ค่ะ เรียกได้ว่าเห็นหน้าก็รู้เลยนะคะว่าเป็นตัวร้าย ซึ่งปัจจุบันนะคะมีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่อง เริ่มจากเรื่องที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องชาติพยัคฆ์คมนักเลงค่ะ และก็ตามด้วยละครเรื่องที่กำลังถ่ายทำอยู่ก็คือละครเรื่องเพตรานฤมิตค่ะ คนต่อไปค่ะเติ้ลปิติพลค่ะ ก็เป็นนักแสดงอีกคนนะคะที่มักจะมาในบทร้ายณตอนนี้มีสามเรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกค่ะที่กำลังออกอากาศอยู่ก็คือละครเรื่องพยัคฆ์ร้ายในกุหลาบค่ะ เรื่องที่สองค่ะ สาวสองวิญญาณค่ะ รอการออกอากาศนะคะ และเรื่องที่สามที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำก็คือรักแท้แซ่บหลายค่ะ คนต่อไปค่ะ น้ำระพิพัฒน์ค่ะสำหรับน้ำระพิพัฒน์นะคะ ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะที่ละครเรื่องหลังๆมักจะมาในบทร้ายมากกว่านะคะ และตอนนี้มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ก็คือละครเรื่องป้อมปางบันค่ะ ออกอากาศทุกคืนวันจันทร์อังคารเวลาสองทุ่มครึ่งค่ะ คนต่อไปค่ะโน้ตวัชรบูรณ์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกเนี่ยลมพัดผ่านดาวค่ะ และกล้าผาเหล็กค่ะ คนต่อไปค่ะบิ๊กกฤษดาค่ะ มีละครหนึ่งเรื่องด้วยกันนะคะ ก็คือฮักหลาย My Lady ค่ะ คนต่อไปค่ะดนกนินค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ พยัคฆ์ร้ายในกุหลาบ ซึ่งกำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ เรื่องที่สองฤทัยบดีค่ะ และเรื่องที่สามขวางทางปืนค่ะ คนต่อไปค่ะพอเดอะบอสค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันนะคะ เรื่องแรกค่ะ รักแท้แซ่บหลาย เรื่องที่สองขวางทางปืนค่ะ คนต่อไปค่ะ หมูภูสนะค่ะ ก็มีละครอยู่ด้วยกันสามเรื่องนะคะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ มาเฟียลำซิ่งค่ะ เรื่องที่สองเคหานางคอย และเรื่องที่สามแม่โขงค่ะ ต่อไปค่ะ แอมพีรวัตรค่ะ มีละครสองเรื่องด้วยกันค่ะ เริ่มจากเรื่องแรกค่ะ ขวางทางปืนค่ะ และเรื่องที่สองหงในกรงกาค่ะ คนต่อไปค่ะ อ้ำธีระค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันสองเรื่องนะคะ ก็คือฤทัยบดีและขวางทางปืนค่ะ คนต่อไปค่ะ ไอซ์นคินทร์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือเพตรานฤมิตค่ะ ต่อไปค่ะ ไม้นนทพันธ์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องก็คือป้อมปางบันที่กำลังออกอากาศอยู่ในขณะนี้ค่ะ
ต่อไปเรามาดูนักแสดงน้องใหม่นิวเจนกันบ้างค่ะ เริ่มจากคนแรกเลยแล้วกันค่ะ ดรีมปุณฤกษ์ค่ะ ก็เริ่มมีละครอยู่หนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือละครเรื่องฤทัยบดีค่ะ คนต่อไปค่ะ แพนบุรันรัตน์ค่ะ มีละครอยู่ด้วยกันหนึ่งเรื่องนะคะ ก็คือฤทัยบดีเช่นเดียวกันค่ะ ต่อไปค่ะ บิ๊กเอ็มสุเมธาค่ะ มีละครอยู่หนึ่งเรื่องเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือละครเรื่องรอยรักรอยบาปค่ะ และนักแสดงน้องใหม่อีกหนึ่งท่านนะคะ ที่มีผลงานเรื่องแรกนะคะ ก็คือซิลธนาธรค่ะ มีผลงานที่อยู่ระหว่างการถ่ายทำหนึ่งเรื่องก็คือละครเรื่องแม่ปูเปรี้ยวค่ะ ค่ะ และนี่ก็เป็นผลงานล่าสุดของนักแสดงชายช่องเจ็ดปัจจุบันนะคะ ที่แม่อ้อยนำมาอัปเดตให้ฟังกันในคลิปนี้ค่ะ หากว่ามีข้อมูลตรงไหนนะคะ ขาดตกบกพร่องหรือว่าผิดพลาดประการใดไปตรงไหนยังไงแม่อ้อยก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยแล้วกันค่ะ ชมแล้วไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามและกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ คุณจะได้ไม่พลาดในการชมคลิปแรกก่อนใครค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ